เวลา 7:54 นาทีนะครับ เช้านี้ก็เมฆฝนยังคงอยู่เต็มท้องฟ้าพระอาทิตย์โผล่ขอบขึ้นมาแล้ว แผง Solarcell ก็จ่ายพลังงานมาอยู่ที่ 230 โวลต์นะครับ อันนี้เป็นโวลต์ลอยยังไม่มีโหลด เดี๋ยวเราจะไปลองดูกัน โดยเช้านี้เราจะมาลองเตาขดลวดเหนี่ยวแบบเหนี่ยวนำนะครับ โดยใช้ไฟ DC นะครับ อันนี้ก็คือเป็นปลั๊ก DC ใครเคยชมคลิปก่อนหน้านั้นก็จะทราบ เราก็จะจ่ายไฟ DC ไปยังโหลดนะครับ on ตัวที่ปิดอยู่เปิด อันนี้เรายังไม่ใช้นะครับ แต่วันนี้จะเทสนี่ก่อน ตัวนี้เป็นไฟ AC DC ได้เลย เพราะฉะนั้นใครถามว่าต้องดัดแปลงอะไรไหม ไม่ต้องนะครับ ซื้อมาใช้ได้เลย เตาตัวนี้เป็นขนาด 1,800 วัตต์ ถ้าจำไม่ผิดนะ ของนกนางนวล เรากดดูเลยครับ ตั้งโปรแกรมนะ เอาเนี่ยไฟจะตกนิดนึง เอา 1,000 วัตต์พอนะครับ ไฟตอนนี้ตกมาที่ 130 โวลต์โดยประมาณนะครับ DC นะฮะ ไม่ใช่ AC ครับ ก็มาดูหน้าจอมิเตอร์ DC ก็เป็นแบบนั้นจริงๆ 120 โวลต์หน่อยๆ ผ่านไปแล้ว 10 นาทีนะครับ กินพลังงานไป 0.3 แรงดันตกมาอยู่ที่ 127 นะครับ น้ำก็เต็มกานะฮะ ช่วงเช้าก็ใกล้จะเดือดแล้ว คิดว่าน่าอีกประมาณไม่เกิน 5 นาที ซึ่งในขณะที่แรงดันตกมาที่100กว่าเกือบ 130 นะครับ หลอดนีออนหลอด LED นะฮะ ก็ยังติดอยู่ อันนี้เป็นใช้ DC โดยตรง โดยเอาหลอด LED ของ AC นี่แหละครับ เลือกยี่ห้อมา ที่มี driver รับแรงดันได้กว้างตั้งแต่ 100 โวลต์ 120 โวลต์ขึ้นไปนะครับ ก็ถูกใจตัวนี้ แดดโผล่ปุ๊บ หลอดนี้ติดเลย ซึ่งหลังนี้นะครับ จะรับไฟ AC เข้ามาสำหรับตู้แช่ตัวนี้นะครับทำงานตอน 8 โมงครึ่ง แล้วก็ให้นอนตอน 5 โมงนะครับ ปรับเปลี่ยนตามแดด แล้วก็ DC นะครับ เป็น High Volt 220 ถึง 270 โวลต์เข้ามา นี่เช้าอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเช้าอยู่แล้วก็มีโหลดเป็นเตาขดลวด เหนี่ยวนำก็แรงดันก็จะตกมาเหลือ 120 กว่าๆอุปกรณ์ความปลอดภัยนะครับของ DC เนี่ยก็จะมีคัตเอาท์ มีวาริสเตอร์นะครับจับบวกลบ ลงแท่งกาวนะครับอันนี้เป็นกาวทองแดง ตอกลงดินอย่างดีนะครับถ้าไฟฉลับฟ้าฉลับมาปุ๊บก็จะดึงบวกลบลงกาวเลย ยังไม่พอมีคาทิกฟิล จากคาฟิกฟิลก็จะมาที่ ไดโอด bridge นะครับขาไดโอดนะครับก็จะมี วาริสเตอร์จับอีกนะครับ เพื่อจะเอาบวกลบมาชนกัน พอบวกลบชนกันเมื่อไหร่ปุ๊บถ้าเกิดไฟเกินนะครับ470โวลต์ บวกลบชนกันคาทิกฟิลนี้ ขาดนะครับตัดวงจร ยังไม่พอครับก็ยังจ่ายมานะครับคัตเอาท์อีกนะครับเป็น DC นะครับเพราะฉะนั้นอุปกรณ์ DC เนี่ยเรามีหลายขั้นตอนนะครับในการป้องกัน AC ก็ไม่น้อยหน้านะครับชุดนี้เป็น AC แล้วก็ชุดนี้นะครับเป็น AC ฉุกเฉิน ในกรณีทางนู้นไม่จ่ายไฟนะครับก็จะใช้ตัวนี้แทนซึ่งตัวนี้ ในอนาคตก็จะเป็นหลักเพราะว่าจะติดแผงนะครับแล้วก็เอาไฟเข้ามาแปลงเป็น AC อีกชุดหนึ่ง ของที่นี่นะครับซึ่งไม่เกี่ยวกับโรงไฟฟ้าเพราะนั้นเราก็จะผลิตเองด้วยแล้วก็นี่ชุดนี้ก็จะเป็น DC ยังไม่ติดแผงนะครับเพื่อจะจ่ายย้อนกลับไปที่โรงไฟฟ้า เราเรียกว่ากริด DC นะครับทำเป็นระบบกริด DC คือรับแล้วจ่ายนะครับที่นี่ก็ผลิตด้วยจ่ายรวมไปให้คืนด้วย ก็น้ำเดือดเรียบร้อยครับ ตั้งไว้ที่ 1,000 วัตต์นะครับตอนนี้ 8 โมงเศษๆแล้ว กินพลังงานไป 0.4 หน่วยนะครับแรงดันยังอยู่ที่127 โวลต์ นะครับเพราะเราใช้อยู่ ก็ ส่วนตัวนี้นะครับ ก็ใช้งานปกติก็ใช้ทุกวันก็เป็น DC เหมือนกัน นะครับแต่ส่วนใหญ่จะใช้หลังบ้านนะครับเพราะเป็นครัวไทยอันนี้เป็นครัวฝรั่ง ก็จะเป็นเตาขดลวด 1,800 วัตต์กับ 1,000 วัตต์ DC ใช้สวิตช์ปิดเปิดนะครับเป็นไฟหน้ารถ10ล้อนะครับใครเคยชมคลิปไปก่อนหน้านั้นก็จะเห็น ตั้งแต่แรกเริ่มเลย ขอบคุณที่รับชมครับ